สวัสดีค่ะ พบกับรายการปันแปมโชว์วันนี้ เราอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะ มีเพื่อนๆมาถ่ายรีวิวด้วยนะคะ
แนะนำเพื่อนเลยค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เด็กๆจะไปทำอะไรกันคะ
ไปถ่ายรีวิวโรงเรียนค่ะ
นำไปเลยค่ะ
ห้องเล่นใหญ่แต่มันจะมีทรายอยู่ข้างล่างจะปีนรั้วข้ามไปเลยนี่ นี่นะคะก็คือให้เด็กปีนต้นไม้ได้นะคะ
ไปเลยค่ะ
จริงๆต้นนี้มันปีนได้แต่ไม่ควรปีนนะคะเดี๋ยวปีนให้ดูเลยค่ะ
โอเค
ก็ว่างั้นนะ
อ้าวเบาๆค่ะเดินไป
ขึ้นมาสิ
อันนี้คือต้นอะไร ต้นอะไร
ต้นอะไรนะดอกลีลาวดี
ลีลาวด
ต้นลีลาวีดีก็ลืมนะยูมีเนาะการปีนลงก็คือยากที่สุดเลยอุ้ย
อ้าวพร้อมแล้วเดินไปด้วยกันเลยค่ะ
การปีนลงก็ค่ะตรงนี้ห้ามต่อแต่ต้องอุ้ย
ทางไหนคะ
ไม่ใช่ว่า เราว่าเราจะมาของไทยเลยนะ เราจะมีดอกไม้ต้นนั้น
มีดอกไม้ใช่
นะคะนี่ค่ะ
พาไปดูนี่ดีกว่าพาไปดูต้นต้อยติ่งกันไหมไปไหม ระวังนะระวังนะ มีหรือเปล่า ไหนดูซิ
ต้นต้อยติ่ง
ไหนดูซิ โอ้โหเก็บมาได้แล้วอ้าว โอ้
เย้
มัน
เม็ดนะคะ
แถวนี้มีต้นต้อยติ่งเต็มไปหมดเลย
ก็ใช่ค่ะมันจะมีต้นต้อยติ่งให้เด็กๆมันเล่นมันไงคะแล้วคุณครูก็จะรู้
นี่ค่ะ ก็คืออย่างนี้
แล้ว
ค่ะ
คุณเด็กๆก็จะโดนดุนะคะให้คุณครู
อ้าว ปันปันเก็บนี้ขึ้นมาหน่อย
ก่อนนะห้ามมาเด็ด ต่อ
ไหนขอดูหน่อย
โอ้นี่เดินลง
ขอดูหน่อยโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหซินก็เยอะนะเจ๊แปมเยอะเปล่า เจ๊แปมเยอะเปล่าโอ้เยอะเหมือนกัน
เล่นแบบที่ไม่ใช่ที่อาคิเล่นนะ
มายัง เอาปะ
นี่นะคะ
พอแล้วพอแล้วมาก่อน
จะเป็นก้มไปด้วย
มา
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะแล้วขอดูหน่อยอันนี้ให้ทุกคนเก็บได้ โอเคนะคะ
เราจะไปเอาเม็ดต้อยติ่งไปทำอะไรคะ
เอาน้ำนะคะ
เอาน้ำ
เอาน้ำแล้วมันก็จะแตกใส่มือพี่แก้มหรือเปล่าคะ นี่นะคะก็จะใส่ไม่ต้อยติ่งแล้วมันกำลังเตะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ใช้ทิชชู่ก็ได้นะคะ เราจะทำอย่างนี้แล้วมันก็จะแตกได้นะคะ
โอ้โหโอ้โห
อ่ะ ฟันทิชชู่มันจะแตกได้อะค่ะ มันแตกปรบเละด้วย มาไปกินมาม่าก่อนได้ปะ
แตกโป๊ะเป๊ะ ค่ะ
หมดหรือยัง
หมดแล้วเอาไปเทได้
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ เราต้องใส่น้ำให้เยอะกว่านี้ก่อน
โอเค
ใส่น้ำให้เยอะ หมดแล้ว
เอาไปขยายพันธุ์ต่อเอาไปเทลงไปที่ดิน
มาตั้งต่อนะคะ เราต้องตั้งก่อน แล้วตรงเม็ดเมล็ดของเมล็ดต้อยติ่งเนี่ยค่ะ
เอ้ยมันยังไม่หมด
มันจะลงไปอยู่
ไหนมันจะลงไปไหนคะ
มันยังไม่หมด
มันจะลงไปไหน
มันจะลงไปอยู่ใต้น้ำค่ะ
นี่คือเมล็ดที่จะใช้ขยายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะลงไปอยู่ใต้น้ำเรา
แถวนี้แถวนี้ปันนี่ตรงนี้ เอาเทเลย
ล่าที่เป็นทางนะ
เทเบาๆเบาๆ
เล่นได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะดูสิ
อย่างนี้เขาก็จะโตต่อไปอีก
เอา ไอ้เจ็ดเจ็ดไปตรงไหนอ่ะนู่นก็แต่อย่าเข้าไปนะพี่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ก็ โอเค วันนี้เรา
ขอจบคลิปกันก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
แล้วก็กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย love love ค่ะ
บ๊ายบาย
แปมแปมบ๊ายบาย
ตรงนี้ยังเก็บกันอยู่เลย บ๊ายบาย